ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าแมงมุมไต่มือแปลว่าอะไร ฝันเห็นแมงมุมไต่มือแปลว่า ท่านจะมีความสุขกับชีวิตที่มีอยู่ ฝันเห็นแมงมุมหมายถึงเป็นช่วงที่ท่านหมกมุ่นเรื่องตัณหาราคะ หมกมุ่นในเรื่องเพศตรงข้าม ฝันเห็นแมงมุมไต่มือ ท่านจะต้องระมัดระวังความเสียหายทางด้านทรัพย์สินเงินทอง ให้ระวังจะมีปัญหา ในเรื่องคดีความ หรืออาจจะมีปัญหาทางด้านเอกสารสัญญา ท่านจะมีความสุขในชีวิตที่มีอยู่ แต่จะต้องระมัดระวังปัญหาทางด้านเอกสารสัญญาที่มันกำลังจะมีเข้ามา ฝันเห็นแมงมุมบางตำราเขาว่า ให้ระวังจะเจอมิจฉาชีพ ให้ระวังจะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงทำให้เดือดร้อนนะคะ ฝันเห็นแมงมุมเลขนำโชคคือ 2 8 9 2 8 9 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มานะคะ